ซีนสุด
ถามจริงเฉิน
มันโคตรหักมุม
มันพูดอะไรให้เฉินต้องไปทำแบบนั้นน่ะเพราะฉันรู้ว่าเฉินไม่ใช่คนแบบนั้น
ฟังผมนะ คนไร้ค่า ก็ต้องตายแบบนี้แหละ แค่นี้แหละ
ป้าหนูมันไร้ค่ายังไงอะ
ถ้ามันไม่มีค่าจริงอ่ะ มึงคงไม่อยู่กับมันหรอก มึงเถียงกูสิ
ความอบอุ่นขอซบหน่อย
เรามาแล้ว
อาจจะเหม็นบุหรี่นิดหน่อยนะ
ไม่เป็นไร ระบบ รับรู้ฉันไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องกลิ่น
โอเคจัดไป มาแล้ว มาแล้วป่ามาแล้ว
เล่ามาไอ้ระยำ
ไปไปมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเสียงน้ำก็ดังจัง
เออมันทะลุบ่อยเนาะ
เป็นอย่างที่กูบอกมึงแหละ
โอ้ย
อุ้ยเฮียใครไปเอาอุ่นน้ำ
ชนจังวะ
เฮียมันอาจจะพูดไม่ได้ครับแต่ผมพูดได้
มึงรู้เหรอเนี่ยตัวนี้
ไม่ต้องแยกกันพูดแหมน่าจะกระติดคุกบนอันนี้จะได้ตัด
อะไรนะ
น่าจะกระติดคุกแทนบ้างนะไอ้เหี้ยมันพูดแยกกันพูดจัง
คือ
เอาพูดมา
เฮียเฉินเขาติดสัญญากับมังกร มังกรนะมังกรขอเขาไว้ว่า ถ้ามาทำงานนี้แล้วอย่าไปบอกคนอื่น แล้วเฮียเฉินเขารับปากไปแล้ว มันเลยพูดบอกทุกคนไม่ได้ คือที่ต้องแบบนี้เพราะมังกรป่วยเป็นโรคครับ ป่วยเป็นโรคที่ มีเปอร์เซ็นต์การรักษา 5% แล้วก็ 95% คือ ไม่รอด แล้วมังกรก็เลยมาขอเฮียเฉินไว้ครับว่า งานแต่งคราวนี้ ถ้าจบงานแต่งอ่ะ ขอของขวัญได้ไหม ของขวัญคือ ขอให้ฆ่ามังกร ที่มันให้ฆ่ามังกรเพราะ มังกรบอกว่ามังกรไม่อยากทรมาน มังกรไม่อยากอยู่กับความทรมานของ 5% นั้นนะ มันก็เลยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ น้องมันไม่อยากทรมาน น้องอยากไปสบาย มันสัญญาไว้แล้วด้วยแหละมันก็เลยพูดไม่ได้นะ แต่ผมไม่ได้สัญญาไว้อะ
หยุด อ๋อพี่เฉินไม่ได้พูดเหรอโทนี่
อืม
เออถูกของมึงว่ะ
เออก็พูดสัญญาไว้ผมพูดไม่เกี่ยวอะไร
เออถูกของมึง
ทำไมมึงไม่พูดตอนแรกวะ
เออ
ก็มันยังไม่พูด
ของงานมันยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยหรอ
อืม ไม่ได้อยากจะไม่บอกหรอกดูก็รู้ว่าเฮียมอยากบอกกับตาย แต่มันไม่อยากผิดคำสัญญาดิ
แต่ตอนนี้อยู่หรือเปล่า ไปเยี่ยวเหรอ
เฮีย
โอ้ยเฮียค่าปรับเฮ้ยเอาค่าปรับมาดิ
เป็นอะไรเป็นอะไรมีเงิน
อะไร
เป็นอะไรเนี่ย
เออก็เออก็นั่นแหละออกไปเถอะแต่เดียว
โอ้โหไม่เอา
ไม่เชื่อผมให้เขาไปเหอะสุดท้ายไงเขาก็ต้องมาเชื่อผมเออ
เออ
อย่างแรกอ่ะ เออ ไปคุยกับเฮียลงกันไป นู่นเดี๋ยวนู่น
ไอ้ที่น้ำเนี่ยขยัน
ง่ายวันนี้แม่งอากาศดีน่านอนแค่นั้นแหละ
ไอ้เฮียอะไรนะพุ่งเก่งชิบหายตรงนี้ฮะ
นั่นแหละกู ไม่ได้อยากจะปิดบังที่อะไรพวกมึงหรอก แต่กูแค่คิดว่า พวกมึงน่าจะเข้าใจเพราะว่า กูรับปากไปแล้วอ่ะ ต่อให้
พี่เฉิน
ฮะ
มีคนมา
ไอ้เฉินก่อนจะพูดเอาก่อนจะมาแสน300ก่อนดิ
บังเจ้าเมีย
เอาเชี่ยเลยโอ้โหค่าปรับไอ้สัตว์
มาถามอะไรหน่อยดิ
ตามมา
ยังไม่จบ
จะพูดอะไร
ทำไมอาทำแบบนั้นน่ะ ป้าโคตรรักป้าเลยนะ ป้าโคตรรักอ่ะโคตรรักอาเลยแต่หนูไม่เข้าใจว่าอาทำไมถึงทำกับอาน้องแบบนั้น
ใครแม่งขยันขับชนวะไอ้เหี้ยไปกระทืบแม่งได้ป่าวะเนี่ย
ไม่หนูต้องถามว่า เขาไปพูดอะไร ให้เฉินต้องทำแบบนั้นหรือเปล่า เพราะมันไม่ยอมเรียกหมอ
ในชีวิตหนูยังมีใครเขาคนเดียวอ่ะ หนูไม่มีเขาแล้วหนูจะอยู่กับใครอ่ะ
เธอเป็นยังไงบ้าง
ปิดซีนสุด
ถามจริงเฉิน
เบอร์โคตรหักมุม
มันพูดอะไรให้เฉินต้องไปทำแบบนั้นน่ะเพราะฉันรู้ว่าเฉินไม่ใช่คนแบบนั้นเลย
ฟังผมนะ คนไร้ค่า ก็ต้องตายแบบนี้แหละ แค่นี้แหละ
ป้าหนูมันไร้ค่ายังไงอะ
ถ้ามันไม่มีค่าจริงอ่ะ มึงคงไม่อยู่กับมันหรอก มึงเถียงกูสิ
กินข้าวไหม
ไม่กินไปคุยไกลๆดิ
อุ้ย เอ้าไม่เกี่ยมหัวกู
ถ้าคนอย่างมึงอ่ะ
ไอ้คุณอย่าพานดีกว่าคุณตั้งสติดีกว่า
บอกว่ามันไม่มีค่า มึงไม่อยู่กันนานขนาดนั้นหรอกแล้วมึงก็ไม่น่าจะปล่อยคนอย่างมันไว้นานขนาดนี้ มึงพูดความจริงมาดีกว่า
เอาง่ายๆนะเว้ย
ขอร้องอย่าเพิ่งตีกันได้ไหมอะ
ถ้ามันสมควรตายก็ควรตายดิ
ถ้ามึงไม่บอกไม่เป็นไรเว้ย
อย่างนี้กับอย่างนี้กับหนูอะ คนคนหนึ่งมันมีค่ามากเลยนะสำหรับคนคนหนึ่งอะ มันอาจจะไม่มีค่าสำหรับไอ หรือมันมีค่าสำหรับหนูมาก พอทั้งคนอะ หนูอยู่กับเขาตั้งแต่แรกหนูมีแค่เขาอะ เขาอาจจะไม่มีค่าสำหรับอะไรก็ได้ เขามีค่าสำหรับหนูมากๆ
แล้วมันทำอะไรได้ มังกรตายไปแล้ว มันไม่มีวันกลับมาแล้ว
หนูแค่อยากรู้ทำไมถึงทำอย่างนั้น
ถ้าคุณรักพ่อคุณจริงอ่ะถ้าคุณดูแลหรือใส่ใจเขาจริงอ่ะ คุณไม่ต้องมาถามหาเหตุผลจากคนอื่นหรอกว่าพ่อคุณจากไปเพราะอะไร
ไม่ต้องฟังไว้นะผมพูดรอบสุดท้ายนะคนไร้ค่าก็ต้องตายและผมเป็นคนฆ่า
และกูก็ไม่เชื่อ และกูจะพูดอย่างหนึ่งนะเว้ยชมพู มันไม่ใช่ว่า มึงจะพูดแบบนี้ ไม่ใช่พวกกูไม่ใส่ใจ ปกติมันจะพูดมีอะไรเราจะคุยกันเสมอ มึงจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ว่าพวกกูไม่ใส่ใจอ่ะ
ขัดคิดขวานะเพื่อน
ยังไงอะที่อาบอกว่าไม่ใส่ใจคืออะไรยังไงอะ
อย่างที่เฮียเฉินพูดแหละครับ
ในเมื่อมัน
ถ้าคนไร้ค่าก็ควรตายแบบไร้ค่าแบบนี้แหละ
ไร้ค่ายังไงหนูถามหน่อย
แล้วมันมีค่าตรงไหนอะ
แล้วมันไม่มีค่าอย่างไงล่ะอา
ก็กับผมมันหมดค่าไปแล้วไง ผมใช้งานไปหมดแล้ว
อย่างนั้นคนในแก๊งอาถ้าหมดค่าเขาก็คือฆ่าตายทิ้งหมดเลยใช่ไหมอะ ทุกคนในแก๊งอะของอา สำคัญมากไหม ถ้าเขาหมดค่าอาก็ฆ่าทิ้งหมดเลยใช่ปะ
เอาเป็นว่ามังกรหมดค่า
อย่างนั้นอ่ะ
ก็แค่นั้นเอง
ก็ไม่สมควรที่จะมีใครอยู่ในชีวิตสักคนเลยเว้ย
อย่าพูดกับเฮียผมแบบนี้
ผมขอคุยก่อนได้ปะ
เฮ้ยใจเย็น
ไอ้แต่เพื่อนกูแป้งโดนบอกไปก่อนมึง
ใครเปิดกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วนะ
คนไหนอะ
ผู้หญิงอะนะ
มีนาเหรอทำไม
ชื่ออะไรนะ
มีนา
ใช่เว้ยคือบางทีต้องมีสติเว้ย
ไม่กูมีสติเว้ยแต่
ไม่ลูกมึงเหรอลูกมึงเหรอไอ้สี
ลูกมังกร
แต่ไม่ใช่ลูกมึงเหรอ
ฮะไม่ได้เบ่งไม่ได้เบ่งลูกผัวแต่กูต้องเลี้ยงทุกคน
ปากดีเหลือเกิน
แต่ไม่ใช่พวกกูไม่ใส่ใจนะเว้ยเพื่อน
เออเข้าใจเว้ยเข้าใจ
แต่คือมันเป็นอะไรแล้วมันไม่บอก
นาทีนึง
ไอ้เหี้ยจอนใครทำไอ้เหี้ยจอนวะไอ้บิลลี่เอาจอนดิ
รับสอนอด้วย
นั่นน่ะนั่น
รับสอนอด้วยฮัลโหล
สุดท้ายนี้แล้วอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นกูก็เชื่อเว้ยว่า ถ้ามังกรมันไร้ค่าจริงๆอ่ะมันไม่อยู่มานานขนาดนั้นหรอก
ไม่หรอกกูว่ามึงต้องคุยกับผัวมึงปะ
ไปเถอะ
คุยยังไงมันตายไปแล้ว
รู้แล้วว่าตอนนี้คุยไม่ได้แล้วเพราะว่า
ไปเถอะเพื่อน
เรื่องที่จะไม่กดเคสปะวะเท่าที่กูรู้อะ
ไม่ก็นั่นกูรู้แล้วมันฆ่าตัวตายแต่เหตุผลอะไรมันถึง
ไม่ต้องปล้นก็ได้นะ
ใครตายหาย
เอาอีกอะ
อืม
เมื่อกี้เขาติดมือ
ไปเถอะ
แค่ไม่ชอบที่เขาพูดกับพี่แบบนั้นอ่ะ
ไม่ตู้นี่ไออะไรนะมันคือที่ไหนที่แพทมึงกูเบอร์หมดแล้วเนี่ย คุก
กลับที่ของเราเหอะไป
ตลาดเขียวเหรอ
แวะรับบังด้วย
ได้แป๊บนึงรถกูอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอารถคันนี้
เขาไปรับบังแล้วไม่เหรอ
ไปรับบังแล้วเจอกันที่ตลาดเขียวเลย รับไปแล้วมั้ง กลับตลาดเขียวเลย
ร้อนขึ้นมาอีก
คนที่บอกหรอรถคืนได้เลยนะ
กินข้าวไหมเอาข้าวไหมพี่
ไม่
ข้างนอกไม่โคตรแปลกเลยวะ
ข้างนอกไปเหรออยู่ข้างในนานเหรอ
10 นาทีหรือเปล่า
อยู่ข้างในนานไปนะ
ฉันคิดถึงบัง
บาง4 ชั่วโมง
ไม่เป็นไรครับออกมาแล้วออกมาแล้ว
สิริดามัน
ไอ้เฮียฉันรอมึงนานมากๆเลย
เฮ้ย100,000เอามาดิ
ไอ้บาง
50
ไปแล้วมึงเนี่ย
เป็นกูไม่มีเงินเอามา
ไอ้ที่นี่ชอบ
เงินแก๊งเอามาเร็ว
อยากติดคุกเฮียนักหนาวะ
โอ้โห ตอนแรกแบกหน้าให้หลงโกรธก็ไม่เท่าไหร่นี่ติดคุกก็ยังไม่จ่ายบินได้อีก
ใครอ่ะพี่จะกดอีกคนเหรอ
ยาก
ถามตรงว่าคือมึงจะอยากติดคุกอะไรขนาดนั้น
ไม่รู้วะชีวิตกูมันจะเกือบแล้วคู่กับคุกก็เลย
ถูก
อาจจะกดเงินสดให้เท่าไหร่
100,300
อ้าวบอกเบอร์อะไร บอกอะไรบอกอะไร
ใครใส่รองเท้าผิดคู่ไปโปรดนำมาคืนฉัน
เอา จบแล้วนะเคลียร์นะ
โอ้โหเอา13,000ที่อะไรบินมาตัดไปแล้วมาดิ
ไอ้ที่บางนี่ชอบเมคนะ
ชอบเมคก็เฮีย ถีบหน้ามึงทำงานเฮียอะไรกันเป็นหลอกชาวบ้านทำงานเป็นขบวนการเงินก็เข้าแก๊ง มีเรื่องกูจ่ายเงินออกไอ้สัตว์แก๊งไม่ช่วยเฮียเลย
บางคนคิดมาก
บาง
เร็ว
ไม่ได้ติดคุกนานเลย
โถบางเพื่อผู้เสียสละของจริง
ปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้
ติดคุกนานไปแหละ
เป็นมานานแล้วไอ้สัตว์อย่างเงี้ยมึงไม่รู้เองอะ เร็วๆไปกดมา เฮียนี่
เอาไอ้หลงบอกเบอร์อะไร
เฮ้ยให้กูดิ
ตมแป๊บ
50ให้กู
ค่าอะไร
ค่ารักเอง
โอ้ my god ฉันตกใจ
เมาไว้สัตว์
อะไรครับ
เอาเป่าเบอร์อะไร
ให้กูดิ
เขาเรียกว่าสัมผัสแห่งรักครอบครัว
ถ้ามึงพูดจริงมึงน่าจะรู้
ครอบครัว
มึงน่าจะรู้
750ไอ้สัตว์
แล้วเอาไปดิ
ส่งเป่าเบอร์อะไรอะเพื่อน
เอ้ยผมเดาได้พี่ชายผม359
หน้าลิงหน้าสองกมาด้วยแกงกูจ่ายให้มึงอ่ะเอาด้วย
ซิริจ๋าซิริเจอกันที่ธนาคารเอาไม่ใช่ค่ะอันนี้ไอจูนะมานี่หน่อยจ้าจุ๊บ
ไงพี่ชายผมรู้
เงินหมดนี่กูให้มึง 90,000
เออใช่เหรอ
เอาใช้เล่น
ใครอะพี่ก๊อตเหรอ
มึงกระเป๋าเลย
ใช่ไหมครับพี่หลงสวัสดีครับ750เพื่อน
สวัสดี
เอาอะไร
เอาหมดเลยที่บินอ่ะ 90,000
พี่หลง 370ผมแบ่ง
90,000
ผมไม่มีเงินใช้ด้วยผม370นะ
กระเป๋าอะไรไอ้บัง
ทำอะไรอยู่
750เพื่อนตาบานเถอะไม่รู้โอ้โห
อะไรบังคับอะไรได้ตังค์เหรอดีใจเออดีใจได้ตังค์เอา
เป็นอะไรของมึงวะ
ดีใจได้ตังค์เออแค่ 90,000
ไอ้เหี้ยกูอยู่แก๊งยี่นี่ทำไมวะเนี่ยชีวิต
ไอ้ที่บังนี่หิวเงินจัดในช่วงหลังนี่เป็นอะไรมึงเนี่ยฮะไอ้บังกูถามดิ
กูให้เกิดด้วยนะ
โอ้โห
เหี้ยแล้วไม่มา 9,000 เอาดีๆดี
ไม่มึงจะเอาเงินไปใช้รักหนาไอ้บางกูถามหน่อย
พวกมึงไอ้ยัดให้กูไอ้สัตว์แล้วตอนแรกบอกบินใส่ใครวะไอ้เหี้ยตำรวจใส่โดนเหี้ยเอ้ย
เออก็ส่วน
ไม่มีประโยชน์
เรื่องก่อนหน้านี้กูขอโทษเว้ยคือกูรับปากไว้แล้วไอ้เหี้ยคือกูพูดไม่ได้จริงเว้ยถ้าเกิดมันเป็นคำขอสุดท้ายจากพวกมึงอ่ะกูก็จะไม่พูดเหมือนกันเว้ยคือต่อให้หัวเดนตีนขาดกูก็จะไม่พูดเว้ยเหี้ยแต่ไม่ใช่ว่า
พอแล้วกูเข้าใจละ
ขอเงินครั้งสุดท้าย
บัง
แต่กูยังไม่เข้าใจเฮียเนี่ยไอสัตว์จะบ่นเฮีย
ทำไมบังจะของเงินอะไรขนาดนี้วะ
โอ้โหชีวิต
ถามจริง
ไม่รู้เหมือนกูนี่เหี้ยเอ้ย
บังเห็นเงินมีค่าของพวกเราแล้วเหรอ
ตอนนี้โอ้โหเป็นเหี้ยมันรับแทน4 คนออกมาจุดเงินแต่กูก็ให้เองรู้ 300,000ไอ้เหี้ย
กระเป๋าอะไร
750
แต่อย่างหนึ่งเลยตอนนี้ไอ้มังกรข้างเกงแม่งมีความหมายขึ้นมาทันทีเลยเหี้ย
ฮะ
ตอนแรกไอ้มังกรข้างเกงแม่งไม่มีความหมายนะตอนนี้แม่งมีความหมายขึ้นมาทันทีเลยสัตว์
แต่หลังมึงอะพี่คิดคำพูดนะช่วยมีเหตุผลหน่อยไม่ใช่เหตุผลแบบนี้มันดูไร้สาระ
มึงก็รู้นิสัยกูอยู่แล้ว
พี่โกรธใครมา
อะไรโกรธอะไรกันวะเนี่ย
น่าจะสำหรับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่ครับ
โอ้ย
ก็เมื่อกี้ที่เขาพูดไปอ่ะเพราะว่าแบบ คือไม่ได้โกรธมังกรหรือว่าอะไรนะก็เข้าใจว่าสัญญากายเชิญไว้ใช่ปะแต่ว่า คือมันแค่แบบสงสัยเฉยๆอะว่าถ้าแบบรักครอบครัวหรือรักกันจริงอ่ะแต่เหมือนทิ้งบ่วงไว้เนี่ยสุดท้ายแล้วครอบครัวก็ต้องมาติดใจกายเฉินเขาว่ามัน ยังไงไม่รู้ดิ
เข้าใจ
เขาคง
เขาก็เลยพูดไปแบบนั้นแต่ที่เขาพูดออกไปอ่ะเพราะเขาก็ขอโทษด้วยเพราะว่าเขาแค่ข้องใจกับการกระทำ
เป็นคนที่รับ
อย่าคิดมากเลยชม
ไม่ต้องบอกความจริงให้ทุกคนรู้หรอกเรารู้ความ
ใครจะมองเรายังไงก็ไม่เป็นไรเรามองกันเองก็พอแล้ว
แม่งด่าเมียกูด้วยใครที่กูวะ
ฉุน
ฉุน
ผมแทงฝากไปแล้วพี่
ไม่หรอกเขาคงกำลังในนี่แหละเมื่ออย่าลืมว่า
หงุดหงิดแหละ
ก็เข้าใจเขาแหละ
ตายอ่ะแซรีก็แตก จริงนะเว้ยพูดจริง
คนละเรื่องเว้ยมันต้องมีสติ
ก็อย่างที่บอกเลย
พี่
เขาจะ
ทำแกงเขาแตกเยอะหรอ
กายเฉินทำไม ไม่รู้เหมือนกัน
อยากทำแบบนั้นไอ้เหี้ยแต่มันไม่รู้ว่ะช่างแม่ง
อย่าคิดมาก
แต่ก็เข้าใจแหละมันเป็นคำขอของน้องใช่ไหมล่ะ ผลที่ตามมามันก็ยังไงก็ช่าง
นะ
ก็เข้าใจ
พี่โคตรแรงเลยเมื่อกี้
กูรู้
ไม่เป็นไรพี่ไม่แคร์แล้วช่างมันเถอะ